สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี่ก็พบกับไผ่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพักก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ อันนี้รอนานนิดนึงประมาณ 3 วันได้ เป็นพัสดุขนาด ไซส์ขนาดขอไข่ นะคะ ส่งลงทะเบียน จากจังหวัดสมุทรปราการมากรุงเทพ ค่าส่ง 38 บาทค่ะ
วันละ10 บาทนะคะ
อะไรนะคะ
ก็ถูกแล้ววันละ10 บาทนะคะกว่าจะเดินทางมาถึง
ใช่ค่ะเรามาตัดกันเลย พี่เขาแพ็คดีมาก มันไม่ใช่สกุชชี่บอกไว้ก่อน เราจะกรีดยังไงดีล่ะ
ไม่ได้แปะข้างๆหรอ
ไม่รู้อ่ะ เรากรีดนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้น กรีดข้างหน้า
ก็จะกรีด
ข้างๆล่างตรงฝาเปิดอ่ะเอออันนั้นแหละ
ได้ไหมเอ่ย แพ็คด้วยสกอตเทปอย่างเยอะ ก็เดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกัน แกะยากมาก โอเคค่ะ ตอนนี้แกะได้แล้วเย้ เปิดกันเลย ดูยากเย็นมากอะแบบนะ เหมือนมันจะติด เดี๋ยวดูก่อนว่ามันติดอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ ได้แล้ว จึ๊ก เป็นสลามนั่นเอง มีกระดาษหนังสือพิมพ์ อ่านข่าวแป๊บ ไม่ใช่แล้ว มาแล้ว สวย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย สีทะลักอะ โอ้ my god เรามาดูทีละสีกันเลยดีกว่า อ๋อ อุ้ย สีทะลักอะ สีแรก สี ฟ้า ฟ้าใส ซึ่งสีมันทะลักเดี๋ยวพอต้องจัดการ สีชมพูนูด สีข้างในกล้องมัน อ่อนกว่านะ สีเขียวพาสเทล ไม่ใช่สีเขียวดิ
สีลุ้ง
สี ออก rainbow rainbow รุ้งอะนั่นแหละ ซึ่ง สีน้ำเงินใส อันนี้สีสวย ชอบชอบ สีต่อมา สีม่วงพาสเทล ถ่ายออกมาเป็นสีฟ้าเฉย สีสุดท้าย oh no สีกาแล็กซี่นั่นเอง โอ้โห รู้สึกว่าต้องเก็บไว้เล่นเองแล้วมั้งเนี่ย ซึ่งทั้งหมดนี่พาจะมาขายแต่พาขอเคลียร์ของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ